ฮัลโหล
หิวข้าว
อะไร
หิวข้าว
คือบ่นอน เปิดไฟเฮ็ดหยัง
นอนไม่หลับ
กูชุดนอนแหม ชุดนอนแหม
สุดเจ้าคือกันนั่นล่ะ
เบิ่งชุดทองแหมพี่น้อง เจ้าคือบ่นอน
เธอไปกินข้าว
จะเบิ่งเวลา เบิ่งพี่น้องเลาบ่พานอนมื้อนี้ ตี 3:47
ถ้ามันหิวมันก็นอนไม่หลับ
ห่วย มันสิมานอนกินอิหยังยามนี้มันย่อยบ่ได้
เราก็กินแล้วเราก็ไม่ต้องนอนเลย
งอแง
เรากินแล้วเราก็เล่นต่อ
เล่นไป <laughs> ไปเล่นกับหมาอีหยังไป
อย่างบ่ำบ่ำมันนี่
นอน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 ขึ้นมา
อืม
ว่า ไม่เอาไม่กินมานอน มานอน งอแงแท้ มาหานอน
มันสิเจ็บท้องเด้
ไม่เจ็บหรอกกินเด่นเจ็บ
โอ้
โอ
ย้
เขาง่วน เขาง่วนเว้ย เขานอนนะ โม <laughs> เขานอนนะเขานอนเว้ย
แต่ว่าหิวเด้
หือ
แต่ว่าหิวเด้
ใครหิว
เขา
ที่รักหิวเลย
ที่เราไม่หิวเหรอ
บ่หิวแหล้วผู้ใดสิมาหิวยามนี้เนาะ เจ้าคือบ่นอนเจ้ามาแต่ไส
ไปเล่นน้ำเจมมา
<laughs> ไปเล่นกับเจมมา มื้อนี้น้องชายนุ่นมาหาครับ ตอนนี้อยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง เราก็เพิ่งมา <laughs> ฮอดห้องก็จ่มหิวข้าว ตาลิโตนแท้ ปิดไฟเนาะ
อืม
ปิดไฟนอน
ถ้าไม่ได้กินข้าวจะให้อะไรอ่ะ
ฮะ <laughs> มันมีช่วงกู <laughs> โอ้ มันเป็นเหตุผลข้ออ้างบ่
ถ้าไม่ได้กินข้าวจะทำจะให้อะไรอ่ะ
ถ้าบ่ได้กินข้าวอยากว่าได้หยังล่ะอยากได้หยังล่ะ
อันนี้ที่
<laughs> อยากได้คนเหลือ
อืม
เป็นหยังคืออยากได้เขา
น่ารัก
โอ้มันสามารถแลกกับอดข้าวอดน้ำได้เลยบ่
ใส่ข้าวกินก็อิ่มแล้ว
<laughs> โอ้ยข้อยคิดเจ้า
เกิน
หรือว่าเขินอิหยัง
จะดำบอมบอมไหม
อยู่เบิ่ง กินกะดาบ่บอมไหม <laughs> โอ้ยของง่ายแท้
อ่า รัก
อะไรเหรอ
อื
กินข้าวแทนได้ไหม
<laughs>
<laughs> เบื่อ
เธอว่าเธอรักเขาไหม
ก็รักแหล้วเนาะเขาก็ตามใจเจ้าของทุกอย่างให้แหละ
เขาได้กินข้าวไหม
แต่ว่าเรื่องกินข้าวเขาบ่ค่อย อันนี้เขาย้านมัน ระบบ <laughs> ระบบการย่อยมันไม่ดีเวลาเนี่ย เข้าใจไหม <laughs> เอาเป็นว่าเขา มีแนวแลกเรา
สัญญาได้ไหม สัญญาได้หรือเปล่า
สัญญาสัญญา
มันจะมีอะไรมาแปลกนะอาทิตย์ก็เดิมบอก
ปิดไฟนอนได้ไหม
ไม่ได้กินจริงๆเหรอ
เย็นมันไม่ดีกิน <laughs> กินหมู กูกัด <laughs> ไม่ได้กิน
แม่ถ้าต้องตื่น6 โมงเช้า
ดูไม่ทันได้กับไม่ทันเจ้านะ ตอนนี้ตี 3 ตี 3:50เอาซ้ำตี 4เอา
ต้องกินข้าวไม่ได้เวลากินข้าว
ไก่ขันตอนนี้ได้ยินเสียงไก่ขันบ่
ที่เหลือ
เขาสิปิดไฟเขาสิพานอน
โอ้ ฟาด เส้นเลือดเมีย
มันบ่งบอกถึง หยังเจ้าว่า สรุปบ่ต้องกินข้าวกินข้าวแทน อุ้ยอืดน้ำลาย <laughs> เปิดจะอืดน้ำลายอ๋อนอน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 ก็ได้เอา นอนก็ได้ครับพี่น้องบ๊ายบายครับที่กระดับบัมบัม ปิดไฟกัน